โอ้ยเห็ดปวกแดงประเทศไทยเอ้ย ดูเห็ดปวกแดงนะจ๊ะคะ พอดีเลย เดี๋ยวเห็นบ่เนี่ย สุดยอดเลยเห็ดปวกแดง นี่ไง นี่ไง เห็ดปวก
อืมอืม บ่มีอีกติบ่
เนี่ยมีเท่านั้นละเอาเท่านั้นละ
โอ้นี่รู้บุรู้
จะล็อกรถไป
ล็อกแล้ว
เห็ดปวก
ยุ่ง ถ่ายรูปไป
ถ่ายแล้ว ถ่าย
เหลือ
ถ่ายรูปไว้เบิ้ง เดี๋ยวครูสาเบิ้ง <laughs> ใส่เบิ้งดอกใหญ่ปานใด <laughs> ประเทศไทยเอ้ย เห็ดปวกน้อยเห็ดปวกใหญ่กองเอเล่เต็มกระต้ากระบุง ไปคู่บ้านหนองให้จังได้ตาดี ดอกทอจอมก้อยเนี่ยพากันไปเก็บเอาวุ่นวุ่น ผู้ใดหลายมันคู่ลาเด้อหยุมเอาหยุมเอา กระดอกกระเดีย บันคู่สี <laughs> ยากแต่มองนั่งบ่ทันได้พ่อเห็ดจักกออยู่เนี่ย
ปวดตะขาดิ
ปวดตะขามาเด้อมาเด้อเต็มโพ้นอยู่เบีย ผู้ละเบิ่งดูเป็นย่อมย่อมอยู่พอนะ ผู้ใดสิเป็นจังใดก็บ่สนละมื้อนี้ลูกหลานขอเก็บเห็ดปวก